เขาบอกว่าจินนาตัวมันถึกใช่ไหมมาผมจะลองเล่นดูวันนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่ง offlane ดูเหมือนว่าต้นเกมจะมีคนห้าวไปหน่อยก็เลยจัดมาหนึ่ง kill ช็อตนี้ผมไม่คิดว่ามันจะมาสองนะ ผมก็บรรลัยเราป่ามันจบบนไม่มีใครบอกผมสักคนเลย ผมก็เลยจะใช้ ulti ไว้โอ้ยดูเหมือนว่าจะบางที่ผายเลยถึกตรงไหนวะเนี่ยและพี่ดาซีก็มาเก็บงานให้ไม่ใช่มา last shot หรือว่ามันต้องรอมีของวะ เฮ้ยเราไปจะตันถูกจังหวะอะไรขนาดนั้นวะช็อตนี้เลือดน้อยขนาดนี้ผม flick เข้าไป ulti skill สองโอ้โหโดนอย่างแรงเลย ผมรู้สึกว่า skill สองจีนามันระเบิดออกมานะแบบดูเหมือนว่า skill สองจะแรงเป็นพิเศษเลยช็อตนี้ผมวัดหนึ่งหนึ่งกับริปโป้นะดูเหมือนริปโป้ทำ TikTok ด้วยไม่รู้ช่องไหนเหมือนกันแต่ผมก็เก็บมาแล้วผมดักรอ carry ที่เดินมา skill สองนะย่ำกำมอมโอ้ยไม่ตายโอเคตายริปโป้นี่โดนผมกดยับยับเลยนะช็อตนี้เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า bot หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ bot แน่นอนมาโรลิออนมาหนึ่งหนึ่งกันมานี่ skill เหมือนกันโอ้โหผมแรงกว่าเงินผมนำไปเฉยผมก็เลยทำได้ บอกเลยว่าช็อตนี้เป็นช็อตโชว์ของแท้ทุกคนดูดิ ulti ผมโคตรถึกอ่ะดูเลือดโคตรแรงเฮียถึกชิบหายเลยไม่มีใครตีเข้าเลยสักคนเนี่ยโหเชี่ยถึกเกินดูเหมือนที่ผมจะรีบจบปะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าทีมผมมันรีบจังให้ทีมให้โอกาสคนอื่นน้อยใจดีหน่อยใจดีหน่อยเฮ้ยโหดูเหมือนว่าทีมผมมันจะรีบจบเกินไปกว่าคนดู ไม่ให้โอกาสคนอื่นเลย แล้วก็สามารถชนะในเกมนี้ได้ เนี่ยใครบอก bot ได้ bot นะเว้ยเจอตั้งสามสิบดาว